อู้หอมบ่ปะปี้ หอมกะละแมน แอปเปิ้ล
Bonjour สวัสดี สบายดีพี่น้อง วันศุกร์ตอนบ่ายนะคะ วันนี้วันที่สองมีนาเนาะจ้ะ แน่วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ชายพอดีเลย พาหลานออกมาเที่ยววิ่งเล่นอยู่อ่ะนะสนามข้างบ้านนะ อยู่สวนสาธารณะข้างบ้านพี่น้อง อากาศวันนี้หนาวนะคะ มื้อเช้านี้ลบสามพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็มีแดดจ้ะ เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ครึ้มอยู่จั่งซั้นล่ะจ้ะ หมุนไปหมุนมา ไปวิ่งเล่นกับหลานเสร็จแล้วหลานก็บอกว่าอยากกินขนมมามี่ว่าสิเดะ พอดีมี pâte brisée เนาะ pur beurre อันนี้มีเนยเข้มข้นหอมด้วยจ้ะ จะมาทำ tarte Tatin กินกันนะคะ และ tarte Tatin ไม่ใช่ tarte aux pommes เด้อจ้ะพี่น้อง มันเป็นอ่าเฮาเฮ็ดคาราเมลใส่กันกับอันน่ะแอปเปิลนะ มันจะหอมหอมหอมไอ้กลิ่นคาราเมลนะจ๊ะ ไอดามักหลายสูตรนี้เด้อจ้ะ ดาก็มีแอปเปิลสี่ห้าลูกนะคะ แอปเปิลอันนี้มันจะเป็นอ่า อ่า เฮาเลือกใส่แอปเปิลแบบใดก็ได้ แต่ว่าดาเลือกอันนี้เพราะว่าอันนี้อะสำหรับแบบว่าอันน่ะเอามาเฮ็ดให้มันสุกมัน มันจะนิ่มก่อนกันเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มักยังมีอันน่ะกรุบๆๆแบบกรอบๆอยู่ก็อ่าเลือกแอปเปิลแบบ แบบ แบบสีแดงก็ได้ สีเหลืองก็ได้เนาะจ้ะ มีหลายเผ่าพันธุ์เนาะแอปเปิลก็ได้ เหมือนมะม่วงพี่น้อง มะม่วงก็มีหลายพันธุ์เนาะจ้ะ แอปเปิลก็มีหลายพันธุ์ ดาจะเอาพันธุ์นี้นะคะ มันก็มีแคนาดา มีแอปเปิลสองสีอิหยังประมาณนี้ล่ะ ของดานี่จะเป็นอ่าเปลือกแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง มันจะออกรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เฮาก็มาปอกแล้วก็ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ นี่ดาเฮ็ดนี่ก็ยังบ่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่ในอัน อ่า น้ำตาลและน้ำเชื่อมเราอะมันจะ มันจะ อ่า มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะเหี่ยวลงนิดนึงอะจ้ะ <laughs> มันสลดลงนิดนึงแล้วจ้ะ นั่นแหละ เตรียมแอปเปิลเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเตรียม อ่า อ่า คาราเมลเนาะจ้ะ คาราเมลนี่เราก็บ่ต้องเฮ็ดหยังให้มันยากพี่น้อง มี อ่า มีแป้งแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีอันน่ะพิมพ์เฮ็ดขนม แค่นั้นเองจ้ะ แอปเปิลนี่ลูกมันจะสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอามาเฮ็ดขนมอะ เราบ่จำเป็นต้องเอาเลือกเอาลูกงามๆบ่ต้องเลยจ้ะ นั่นแหละค่ะ เอาแบบเบียวเบียวดีกว่า <laughs> นะคะ ออร์แกนิก ออร์แกนิก เนี่ย ไปวิ่งมานี่ก็จะหนาวมานี่ก็คล้ายๆจะเป็นหวัดเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง อากาศอาทิตย์นี้ตั้งบ่ดีอีหลีพี่น้อง แบบหนาวนะจ๊ะ เข้าเดือนมีนาแล้วยังสิมาหนาวอยู่ อีกหน่อยไม่ถึงสามอาทิตย์ก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แต่ว่ายังว่าน่ะเนาะจ้ะ เพราะว่าบรรยากาศมันแปรปรวนพี่น้อง เนาะ อันนี้แอปเปิลดาก็พร้อมนะคะ นี่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กอะเวลาเฮาอันน่ะ เอ่อ ไปอันอบมันจะเละ ถ้าชิ้นใหญ่ๆมันจะยังเป็นชิ้นอยู่ดีนะจ๊ะ แต่ว่าดาก็เฮ็ดผสมประสานไป เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดขาย บ่เป็นหยังเนาะจ๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอาพิมพ์ของเฮาอะไปตั้งไฟ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เฮากะเอาน้ำตาลพี่น้อง แล้วก็ปล่อยให้นางอะละลายออกมาเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาแอปเปิลลงไปนะจ๊ะ เอาแอปเปิลลงไปก็พอดีเต็มถาดนั่นแหละพี่น้อง เห็นไหมคะ มันจะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กๆนี่มันจะเละเด้อเวลาเฮาอบออกมาแล้ว ชิ้นใหญ่ๆมันก็จะยังคงเป็นชิ้นอยู่นะคะ ถ้าว่าเฮาต้องการให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆดูสวยงาม เฮาก็เฮ็ดเป็น อ่า แอปเปิลลูกนึงนี่หารจักประมาณหก เอ่อ แปดชิ้นค่ะ แปดชิ้นนะจ๊ะ เออ บ่ให้เล็กกว่านั้นเด้อจ้ะ นั่นแหละจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็ได้คาราเมลแล้วเฮาก็เอาแอปเปิลเฮาลงเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ยกออกจากไฟมา รอให้มันเย็นนิดนึงนะคะ เอา เอาใส่น้ำตาลทรายอีกนิดนึงข้างบนนะจ๊ะ อ่า no อันนี้จะเป็นข้างล่างเพราะว่าเราจะเอาแผ่นแป้งอะมาคลุมข้างบนนะคะ แผ่นแป้งจะอยู่ด้านบนเด้อจ้ะ อันนี้ tarte Tatin เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็น tarte aux pommes นะแผ่นแป้งจะลงข้างล่าง แล้วก็วางเรียง อ่า แอปเปิลลงไปเนาะจ้ะ อันนี้เอาแอปเปิลลงก่อน แล้วค่อยเอาแป้งลง อ่า เอาแป้งมา มาห่มแอปเปิลพี่น้อง เออ เอาแป้งมาห่มเนาะจ้ะ นี่มันใหญ่เกินไปเราก็ตัดทิ้ง เพราะว่าอันน่ะพิมพ์ของดาเป็นพิมพ์น้อยเนาะจ้ะ อันนี้ มันจะมีสำหรับเฮ็ดพิมพ์ใหญ่เนาะ พิมพ์ใหญ่ก็ต้องใช้แอปเปิลมากกว่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้แอปเปิลดานี่ประมาณห้าลูกได้พอ อันพอดีถาดนี้เลย แป๊บหนึ่งอบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ไงครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เฮ้ย หอมพี่น้องหอมกลิ่นไอ้กลิ่นคาราเมลเนาะจ๊ะ คาราเมลน้ำตาลมันแบบ หอมสดชื่นนะคะ ถ้าพี่น้องมีน้ำอ้อย ลองใส่น้ำอ้อยเบิ่งก็อาจจะอร่อยนะคะ แต่ว่าดาก็บ่เคยเฮ็ดดอกจ้ะ ใส่แต่น้ำตาลพี่น้องนะคะ อ่า ก็ออกมาเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วมันจะมีกลิ่น อ่า มันจะมีรสชาติอยากออกเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าแอปเปิลมันอยากเปรี้ยวนะจ๊ะ แบบเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ อืม หอม หอมน้ำตาล น้ำตาลไหม้ <laughs> หอมน้ำตาลไหม้พี่น้อง บ่ไหม้จ้ะ พอดีพอดีแซ่บนะคะ พอดีแซ่บจ้ะ เวลาอบอย่าไปไกลเด้พี่น้อง อย่าเผลอคิดถึงแฟนนะคะ ไม่งั้นละไหม้เด้พี่น้อง ไหม้ไวแท้ๆ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าแป้งมันอยู่ข้างบนไงคะ นั่นแหละจ้ะ นี่เวลามันเริ่มเย็นเห็นไหมพี่น้อง แอปเปิลจะแยกตัวมาเป็นชิ้นๆนะ นี่ เวลาเริ่มเย็นแล้วนางกะ แบบเห็นไหมคะ เซตตัวขึ้นมา แล้วก็ดูดี ดูดีกว่าเมื่อตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อตะกี้มันยังร้อนแล้วมันจะ แบบมันจะ อ่า ยังไงอ่ะ อ่า มันเละไปนิดนึงนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็แอปเปิลก็แล้วแต่คือ คือ คือดาบอกนั่นแหละจ้ะ แล้วแต่ว่ามันสายพันธุ์ใดนะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า